เรามาเก็บดอกกระเจียวกันทุกคน นี่ดอกกระเจียวขาวหรือเรียกว่าดอกดินอะไรหลายๆอย่าง ดอกดินนะทางเหนือเรียกกัน เนี่ย ปีนี้ยังไม่ได้สำรวจเลยนะว่ามี หัวไหม เพื่อนๆถามมาตั้งแต่ต้นปีเลยว่ามีหัวกระเจียวขาวไหมปีนี้ ปีที่แล้วคือเราปล่อยออกได้กี่ร้อยโลไม่รู้เนาะ แล้วก็ ทีนี้มันยังหัวมันยังไม่สวย แต่ว่าเนี่ยมันมีดอกเห็นไหมเนี่ยมีดอก เนี่ยต้นมันจะแห้งลงเนี่ยกระเจียว ต้นมันจะแห้งลงแล้วมันก็จะออกดอก นี่ นี่หอมมากเลยทุกคน ปีนี้ไม่น่าจะมีเยอะเนาะ
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มันต้องให้มันเซตตัวก่อนไง นี่ เดี๋ยวเราก็จะเก็บ เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยววันนี้จะได้กี่หัว <laughs> กี่ดอก เก็บหมดเลยนะตุ่มๆ
เอาเก็บเลย เอาเดี๋ยวไปเก็บก่อนเนาะ
ไม่ได้เก็บก่อนเดี๋ยวมาดูว่าได้เท่าไหร่ นี่ กระเจียวขาวหรือว่าดอกดินทุกคนนะกินดอกอ่อนมันเด้ออันไหนมันไม่อ่อนเดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาที่มันเน่าๆนี่ออกเนาะ แล้วต้มกินเปลือกมันเนี่ยมันหอมนี่ นี่ดู นี่หอมมาก ได้แค่นี้ทุกคนยีนี้ฝนไม่ตกเลยถ้านี่คือที่เขา เกิดนี่เพราะเรารดน้ำใช่ไหม
อืม
เรารดน้ำผักหวานรดอะไรเนาะเราปลูกไว้ชายตรงที่ปลูกผักหวานปลูกต้นไม้ไง แล้วเราก็รดน้ำพอน้ำลงมาโดนกอไหนเขาก็
<laughs>
ออกกอนั้นนั่นแหละหัวไม่น่ามีนะปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วขุดไป200
ใบมันแห้ง
โลนะ
คิดว่าประมาณนั้น
ประมาณ200 โลนะปีนี้ก็น่าจะพักก่อน แล้วฝนไม่ตกด้วยเดี๋ยวถ้าฝนตกอาจจะมาแคะให้ดูเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาตั้งแต่ต้นฤดูแล้วว่าปีนี้มีดอกกระเจียวขาวไหม
อือฮึ
คือมันเป็นดอกมันเป็นต้นที่เอาไปปลูกใหม่ไหมเราก็ขยายเหมือนกันทีนี้หัวมันยังอ่อนมันยังไม่แบบยังไม่เป็นเง่าเป็นอะไรอย่างนี้เนาะไปขุดดูแล้วแต่ไม่แน่อาจจะมีการชำต้นขายเนาะ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีต้นออกขายเป็นชุด10 ต้นใช่ไหมตอนนั้นชุด10ต้นร้อยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
อืม <laughs>
<laughs> จำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่รวมส่งแต่ว่าถ้ามีแบบต้นเดี๋ยวก็จะ ประกาศลงหน้าเพจนี่แหละเนาะแต่ว่าถ้าไม่มีก็ให้มันแล้วไปนะทุกคนเพราะปีที่แล้วขายแบบ ล้างผลาญมาก ว่าปีนี้มี เดี๋ยวก็จะประกาศดูเดี๋ยวจะไปดูอีกก่อนของแปลง
ข้างบน
ที่ยังไม่ถ้ามีเดี๋ยวเราจะลงหน้าเพจให้แล้วกันเนาะโอเคสำหรับ การเก็บดอกกระเจียวตอนนี้ก็ได้แค่นี้นะทุกคน